อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คู่สุดท้ายของวันนี้ครับ คู่ที่4ครับ นักบุญเจอกับวานิลาครับผม สำหรับตารางคะแนนตอนนี้ ถือว่า ทีมที่น่าเป็นห่วงนะฮะ น่าจะเป็นโฮปนะฮะ แพ้ไป2เกมแล้ว เป็นห่วงจัดๆโอกาสที่จะได้ที่1 0% ฮะ ก็คือเรื่องจริงนะ คือส่วนอะไรล่ะ 0% A2K โบโบ Nexus Fanchery ทางด้านวานิลา ฟันนี่
What?
อัลลอวินสกาย อัลลอวินสกาย วินสกายแล้วกัน อลอนโซ บิดไลน์ โอเค ถือว่าคู่นี้ พอใช้ได้ ถือว่าสูสี ไม่เหมือนกับท็อปคิวนะฮะ ท็อปคิวแม่งระดับ คือไปไกลแล้วอ่ะ 1-0 ฮะ คือเกมนี้ถ้าวานิลาได้ที่1อ่ะ <laughs> เอ้ยถ้าวานิลาชนะอ่ะ คะแนนจะสูสีกับท็อปคิวทันที แล้วไปชิงแบบชิงเกมจริงๆอ่ะ พรุ่งนี้ NB จะ เอ้ยไม่ใช่วานิลาจะกับท็อปคิวในวันพรุ่งนี้เป๊ะๆเลย ถ้าวานิลาชนะ NB นะฮะ เป็นเกมที่ NB นำไปก่อนฮะ 1-0 เดี๋ยวจังหวะเดือดๆเดี๋ยวผมจะพากให้นะฮะ เดี๋ยวมานะฮะ แปะหนึ่งแปะหนึ่ง ดูไปก่อน เฮ้ย เอาหาย เฮ้ย Bang, bang, bang. Bang. Mu hidup tak tu ah. Mu cepat ikut tak kau pergi ni. Muda hidup apa tapi muda cepat. Apa kau fang suara tosak tak bunyi. Dah. Cepat tu dia. Nak tahu fang.
Kau ah?
Mai eh ni fang ni. Ni. Pilih ni no. Ya dah untung. Weh bang kak tu lagi tilik kasih. Lagi klik lagi tu.
Mana?
Kamu nak tengok aja aja.
Tengok ni.
Tengok.
Bah, kau kau.
Nak pak apa? Nak pak apa?
Saya kau tengok.
Baca.
Saya.
Nak ลิขสิทธิ์
Bah, bah, kau tahu mak?
ก็
Bah, bunyi ke? Beng katuk ah.
กับตัวบ่ จับเข้าเรื่อยๆเลย แปม
Sorang.
โตมัน
Cik.
นี่แก่
Bah, bo.
บ้า ก็กระตุก
Kau kata bunyi.
มา
First blood. First blood.
Ah, ah.
Double kill. First blood.
Double kill. Double kill. Triple kill. First blood.
Ban. Ban.
Hmm.
Yo eh.
Tak.
Apa?
Garwa.
Loh, kau tengah. Tengah.
Lenceng ya.
Siap.
Tepo.
Nanti memang สุดท้าย
Ah, for atas GT for NB for bawah ni yang mai baik. Tak fabong. Kau mau nak tak fabong ya.
Oh.
Boleh.
Cush. Ya.
Mai, ha? Saya ku. Mau main King Free Fire. Baca filmu ya tadi.
Dia ban.
Bah buk deh.
Gitu dah. Ni tak.
Hah?
Ni tak beli rot hang menjaket. Main game apa kan? Eh, main game? Mana?
First blood. Double kill.
Mau beli pizza.
หูฟังtak bah?
Eh?
หูฟัง
Fang.
Oh.
Saya waktu jauh teh. Teh
Lima straight.
Dia ingat dia cuma lupa.
First blood. Double kill.
ยกได้ยังว่าซื้อพิซซ่า
First blood.
เบ จุย จุย โอ้โหตึงโอ้โหตึงจัด โอ้โห โอ้โหโคตรตึงอะ ตั้งนานแล้วยังไม่จบอีกนึกว่าจบแล้ว เอ้า
Double kill.
Triple kill.
อ๋อ Nanti. Lepas hijau. Lepas hijau.
First blood.
Bang.
Ah.
Bang. Bang. Bang.
Double kill.
มาฮะโอ้โห
First blood.
มาจัด มาจัดจัด สำหรับวานิลา663 <laughs> สุดๆเลยอ่ะโอ้โห โคตรจะหวานใจเลยจาน คนเดียวของวานิลาครับ
Double kill.
หมดเตียบ 4-6 นักบุญมาแล้วฮะ หืม 18 นาทีไปแล้ว โอ้โห โคตรนานบอกเลย ตอนนี้ 18 นาทีอะ โคตรนานอะAW สับไปครับ ทำไมเธอไม่ติดวะ 10 คิวของ วินสกาย และด้านบนมีการปะทะกันอยู่จังหวะนี้เปิดทั้งคู่ เปิดหมดก๊อตหน่อยครับ จังหวะนี้เปิดหมดก๊อตแล้วน็อกหนึ่ง ลองโซ่ฮะ มีการปะทะด้านล่าง ด้านบนมีการปะทะกันอยู่แล้วทางด้านวินสกาย สุดๆ ตั้งว่าเป็นสเต็ปหรือวินสกายคนสุดท้ายเฉยฮะวินสกายเก็บหมดไหม 4-3 นะไม่ไหวนะ ไฟครั้งนี้ ดีกว่า เฮ้ยวินสกายไม่น่าไหวอะเปล่ายอมแล้วเปล่าไอวอหมดเรียบร้อย H2K เก็บไป 5-6 ครับ คือตอนนี้ NB กำลังยื้ออยู่นะฮะ เพื่อจะให้คะแนนคิว ถ้าแพ้ก็ ถ้าสมมุติว่า NB แพ้เนี่ย คือเขาต้องการคะแนนคิวอยู่แล้ว ถ้าแพ้คือต้องการคะแนนคิวให้ได้มากที่สุด อ้าว ลั่นไป1เม็ด ฟันนี่เก็บ H2K ครับ ยอดวิวไม่ขึ้นเลยว่ะ อะแฮม เม็ดเดียว 2 เม็ด 3 เม็ด จัดไป จัดไปคนสุดท้ายขอเคหมดตี้ทันทีเป็นทางด้านวานิลาที่เอาชนะ NB ไป 5-7 จบเกมทันทีครับ เจอกันใหม่ครับรอบหน้ารอบ6 ทีมสุดท้ายของช่วง